まだ終われない夢が描く空の光、この手で掴もうと誓いを立てる Now we are 明日のために君は何を空に見たのだ。時代の輝き探してか。
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็เราขอแนะนำร้านนี้เลยร้านพ่อมด Clever Pay ร้านที่มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน แถมยังเติมถูกเติมไวเติมสะดวกแสนง่ายเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น และยังมีโปรโมชั่นให้เลือกอีกมากมาย หากมาจากช่องเราใส่ Code MOMO ได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นจัดหนักเอาใจสายเติม เติมทุกเกมได้รับเหรียญ coin คูณ 2 ตลอดทั้งเดือน และยังสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง 25% อย่าลืมเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
아스타, 여기서 단숨에 너와의 격차를 벌릴 거야. 벨, 그걸 한다. 하! 이런 곳에서 꾸물거릴 시간은 없어.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับเกม Black Clover Mobile นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาในส่วนของการแปลสกิลตัวละครยูโน่ทูนนะครับผมก็เรียกได้ว่า spoil เต็มๆมาแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ผมแปลสกิลเรียบร้อยแล้วแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมแน่นอนว่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนโดนใจแน่นอนนะครับในส่วนนี้ก่อนจะไปนำเสนอนะครับผมขออนุญาตฝากร้านเติมเกมร้านพ่อมด Clever Pay นะครับผมร้านที่ มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีแพ็คให้เติมเงินมากมายเลยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปเติมได้เพียงใช้เลข AID เท่านั้นและยังไม่พอนะครับสามารถกรอก Code MOMO เพื่อรับส่วนลดเพิ่มไปอีกได้ด้วยนะครับผมในส่วนนี้แล้วก็ยังไม่พอจะได้รับในส่วนของตัวเหรียญ coin โปรคูณ2ด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมเปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องร้านพ่อมด Clever Pay เท่านั้นนะครับผม อ่ะเริ่มจาก Ultimate Skill นะครับ Ultimate Skill นะครับทำ damage เดียวนะครับผมใส่ศัตรูแล้วก็ทำการเข้าสู่สถานะภาวะพลังที่แท้จริงนะครับผมแล้วก็ทำการใบ้สมบูรณ์ให้กับศัตรูนะครับผมที่กำหนด2 turn และทำการเพิ่มนะครับผม ความเร็วนะครับผม 20% ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผม skill ที่1นะครับผมก็ทำ damage ใส่ศัตรูแบบเดียวนะฮะแล้วก็ลดความคล่องตัว 15% นะครับผมหากมี buff พลังที่แท้จริงอยู่ทำการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง 10% เป็นระยะเวลา1 turn นะครับ skill ที่2นะครับผมทำ damage แบบหมู่แล้วก็ลดความคล่องตัว 50% แบบหมู่ย้ำนะครับว่าแบบหมู่ลดความคล่องตัวแบบหมู่เลย 50% นะฮะเกรดครึ่งหลอดนะครับไปหมดเลยนะฮะ หากมี buff พลังที่แท้จริงนะฮะทำการใบ้ศัตรูที่เลือกได้นะครับผม1 turn นะครับ skill ที่2ไอ skill คู่นะขอ skill ผสานนะครับผมทำ damage นะครับแล้วก็ลบอมตะศัตรูได้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ ต่อไป Passive LR นะครับผมเริ่มต้น turn นะฮะจะได้รับพรแห่งลมนะครับให้กับตัวเองโดยสถานะพรแห่งลมนะครับผมจะทำการเพิ่ม damage นะครับผม 10% สามารถเก็บได้สูงสุดได้ถึง 5 ครั้งก็สูงสุด 50% นั่นเองเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมหากคุณโดนใบแบบสมบูรณ์จากฝ่ายตรงข้ามทำการล้างออกทันทีสามารถล้างใบสมบูรณ์ฝ่ายตรงข้ามได้1ครั้งต่อการต่อสู้นะครับเรียกได้ว่ายูโน่แดงฝ่ายตรงข้ามทำการใบมาใบล้างใบออกทันทีเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้2ดาวนะครับผมเมื่อเข้าสู่สถานะพลังที่แท้จริงทำการได้รับคงกระพันเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมก็ไม่ลด damage นั่นเองเนาะ5ดาวนะครับผมเอฟเฟกต์พรแห่งลมจะเพิ่มขึ้น 10% กลายเป็น 20% แทนนะครับก็จะเก็บได้สูงสุด 100% เลยนะครับผมเรียกได้ว่ากลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่เก่งตอน 5 ดาวอีกแล้วนั่นเองนะครับผมไปไปมาๆเนาะ อ่ะมาดูในส่วนของ skill card นะครับผมเล่นกับ skill ที่2นะครับผมทำการบล็อก barrier ให้กับฝั่งศัตรูทั้งหมด2 turn นะครับก็คือบล็อก barrier 2 turn แบบหมู่ด้วยนะแรงมากๆเลยนะครับ skill แบบนี้นะต่อไปนะ passive นะครับผม0-5 ดาวเนาะก็เมื่อโจมตีนะครับผมแล้วมี buff พลังที่แท้จริงอยู่จะทำให้มีโอกาส 20% สูงสุดอยู่ที่ 100% ทำการเพิ่มแต้ม SP 2-3 แต้มนั่นเองนะครับผมเป็น 0-5 ดาวเนาะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมตัวละครยูโน่ก็จะเป็นตัวละครระดับ Limited นะครับผมที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับผมช่วง 11 โมงเช้านั่นเองนะครับผมใครคนไหนที่สนใจก็สามารถจัดจองกันได้นั่นเองสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไทยก็สามารถดองเพชรกันได้นะเพราะว่าตัวนี้ตึงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วนะฮะผมก็จะสุ่มให้ได้นะครับผมเพื่อเอามารีวิวให้ได้นะครับแต่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับการออกของมันนะครับเพราะว่าเพจผมไม่พอนั่นเองนะฮะแต่ว่าสามารถปัดได้ถึงการันตีได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมโอเคสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君とよ希望とよ。